สวัสดีค่ะ พบกับ News วันทันข่าวนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องราวของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ ก็ออกมายืนยันนะคะ เจ้าหน้าที่ยังคงต้องการค้นโซน A และโซน B ค่ะ พร้อมกับเสนอขอยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ทันทีนะคะ หากการตรวจค้นแล้วเสร็จค่ะ พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งระบุว่าการยกระดับในการปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายในแต่ละครั้งนั้นทาง ดี เอส ไอ จะเป็นผู้ประสานส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ปฏิบัติตามซึ่งได้พยายามดำเนินการจากเบาไปหาหนักเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันกับมวลชนโดยในขณะนี้นะคะตำรวจยังคงพยายามไม่ให้มีการนำอาหารเข้าไปภายในวัดเพื่อต้องการให้พระสงฆ์และศิษยานุศิษย์ออกมาจากวัดเอง ทั้งนี้ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้องการตรวจค้นในโซน A และโซน B และจุดต้องสงสัยบางจุดซึ่งหากตรวจค้นแล้วสามารถตอบข้อสงสัยของประชาชนก็จะถอนกำลังออกมาทันทีจากนั้นจะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อเสนอขอยกเลิกการใช้กฎหมายมาตรา สี่สิบสี่ ขณะที่นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ระบุว่าได้มีหนังสือคำสั่งให้ฝ่ายปกครองท้องถิ่นในอำเภอกำนันและผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติตามหน้าที่คอยสนับสนุนการทำงานของ ดี เอส ไอ ทำความเข้าใจกับลูกบ้านของตนเองถึงการสนับสนุนการปฏิบัติการในครั้งนี้แต่เรื่องความเชื่อก็ต้องใช้เวลาให้กับประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจด้วยค่ะ ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามสถานการณ์ปัจจุบันนะคะโดยมีคุณจตุพรยอดศรีนะคะผู้สื่อข่าว News วันของเรานะคะยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะในช่วงเช้าที่ผ่านมามีคุณกิติรัตน์ไปตักบาตรในช่วงเช้าใช่ไหมคะเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
มีนาย เมื่อช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
นายกิติรัตน์ ณ ระนอง ได้เดินทางมาตักบาตรที่ ตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ที่บริเวณ
ค่ะ
ด้านหน้าวัดพระธรรมกายตรงบริเวณประตูห้าและประตูหกครับ ซึ่ง หลังจากที่ลงมาตักบาตรเสร็จนายกิติรัตน์ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดครับ
อื
แต่เท่าที่สังเกตดูก็
ม
เหมือนกับนายกิติรัตน์เนี่ยจะมาทำบุญตักบาตรที่วัดพระธรรมกายเป็นประจำครับ
อ๋อค่ะ ก็เหมือน
นาย
มาทำงาน
ครับ
มาทำบุญตักบาตรปกติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเป็นเป็นเรื่องปกติที่นายกิติรัตน์จะมาที่นี่เป็นประจำครับ
ค่ะ
ในขณะนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณ ตลาดกลางคลองหลวง
ค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายไอเพชรทอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายครับ ได้มีการรวมตัวกันก่อนหน้านี้แล้วที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงมีการรวมตัวกันของ ศิษยานุศิษย์ที่ไม่สามารถเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายได้ครับ ขณะนี้รวมแล้วจำนวนประมาณ
อืม ค่ะ
สามพัน คนเศษครับที่รวมกันอยู่บริเวณด้านหน้า ด้านบริเวณตลาดกลางคลองหลวงครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีการทอดผ้าป่าอาหารสดครับ
ค่ะ
เบื้องต้นก็คือมีทั้งผักแล้วก็อาหารสดหลายๆอย่างครับทั้งผักทั้ง
อืม
ผลไม้รวมถึงอาหารที่พร้อมที่จะเข้าไป นำเข้าไปทำประกอบเป็นอาหาร
ค่ะ
เตรียมที่จะนำส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่มา อยู่ที่บริเวณประตูห้าประตูหกครับ
ค่ะค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็ยังมีคำสั่งอยู่ครับว่า
ค่ะ
ห้ามมิให้นำอาหารทั้งหมดเข้าไป เพื่อให้
บริเวณด้านใน
ผู้ผู้ที่อยู่ด้านในครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะแต่นี้ก็กำลังรอตรวจสอบรอดูอยู่ใช่ไหมคะว่าผ้าป่าอาหารสดผลไม้ต่างๆเนี่ยยังคงสามารถที่จะลำเลียงเข้าไปได้หรือเปล่าในวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้คือหลังจากที่นายไอ นายไอเพชรทองได้มีการแถลงข่าวก็ คาดว่าจะมีการนำอาหารสดพวกนี้นำไปที่บริเวณประตูห้าประตูหกอีกครั้งครับเหมือนกับเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ
ค่ะ อื ม อืมค่ะก็ลองต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะว่ายังสามารถส่งเสบียงข้าวส่งเสบียงน้ำส่งเสบียงอาหารสดผลไม้เข้าไปได้บริเวณในวัดหรือไม่อย่างไรนะคะยังไงขอบคุณนะคะทางด้านคุณจตุพรมากๆค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ถ้ามีสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะก็จะติดต่อทางด้านของคุณจตุพรที่เกาะติดสถานการณ์ของเราอยู่ที่บริเวณวัดพระธรรมกายนะคะเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่เรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะในช่วงข่าวภาคเที่ยงนะคะถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวนำมาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะมาติดตามเรื่องราวของโฆษกรัฐบาลกันบ้างนะคะที่ออกมาชี้แจงสาเหตุที่หัวหน้าคสช.ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการออกคำสั่งย้ายผู้ว่าการรถไฟนะคะพร้อมกับระงับการปฏิบัติงานของบอร์ดเพราะถูกร้องเรียนความไม่โปร่งใสในการประมูลงานและการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ย้ายนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.พร้อมแต่งตั้งนายอานนท์เหลืองบริบูรณ์รองอธิบดีกรมทางหลวงรักษาการในตำแหน่งแทนเนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้รับข้อร้องเรียนจำนวนมากถึงปัญหาความไม่โปร่งใสในการประมูลงานและการจัดซื้อจัดจ้างของการรถไฟจึงไม่สามารถเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องดังกล่าวได้ซึ่งคำสั่งย้ายครั้งนี้เพื่อให้สามารถตรวจสอบข้อมูลที่มีการร้องเรียนเข้ามาได้และขณะนี้ยังถือว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์แต่หากพบการทุจริตตามที่ถูกกล่าวอ้างก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ รัฐมนตรีคมนาคมนะคะก็ระบุสาเหตุการย้ายนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรพ้นจากผู้ว่าการรฟท.เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรขณะที่เจ้าตัวพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งค่ะ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคสช.ออกคำสั่งให้นายวุฒิชาติกัลยาณมิตรพ้นจากผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ไปประจำที่สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของรฟท.เพราะว่าในปีนี้รฟท.จะมีโครงการในการลงทุน เก้า โครงการมูลค่าเกือบ สี่แสนล้านบาทเช่นรถไฟทางคู่ ห้า เส้นทางโครงการรถไฟความเร็วสูงหรือว่า High Speed Train ซึ่งที่ผ่านมาการประมูลโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ล่าช้าจึงต้องเร่งรัดให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้และด้วยปริมาณงานที่มีจำนวนมากจึงแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เข้ามาช่วยดูแลการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะที่นายวุฒิชาติเองหลังจากทราบคำสั่งก็พร้อมปฏิบัติตามด้านนายอานนท์เหลืองบริบูรณ์รองอธิบดีกรมทางหลวงซึ่งคำสั่งคสช.แต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการผู้ว่าการการรถไฟบอกว่าคณะกรรมการรฟท.ชุดใหม่มีกำหนดประชุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้และจะเดินหน้าสานต่องานที่ค้างอยู่ทุกโครงการให้ลุล่วงโดยเฉพาะโครงการรถไฟทางคู่ ห้า เส้นทางที่จะลงนามในสัญญาเดือนมีนาคมนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ News One ทันข่าวนะคะช่วงนี้ดิฉันลาไปก่อนพบกันได้ใหม่นะคะในช่วงข่าวภาคเที่ยงสวัสดีค่ะ